ใครที่เป็นสาย single malt วิสกี้หันมาทางนี้ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา เพราะวันนี้แอดมีวิสกี้อยู่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ เรียกได้ว่าถ้าคนชอบก็ชอบเลย แต่ถ้าคนลองแล้วไม่ชอบก็คงจะเกลียดไปเลยล่ะค่ะ single malt วิสกี้ตัวนี้มีชื่อว่า Ardbeg Single Malt Scotch Whisky เป็นวิสกี้รมควันที่มีความซับซ้อนที่สุดในบรรดา single malt วิสกี้ของเกาะ Islay แล้วถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่า single malt Scotch whiskey ตัวนี้จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างไร มาค่ะ แอดจะขออาสาพาทุกคนไปย้อนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมีการบันทึกว่าโรงกลั่นแห่งนี้เป็นโรงกลั่นผิดกฎหมายที่ผลิตวิสกี้เป็นครั้งแรกในปี 1794 ต่อมาในปี 1815 จอห์นแมคดูเกิลก็ได้มาสร้างโรงกลั่นอย่างเป็นทางการอยู่บนชายฝั่งทางใต้ของเกาะไอลาประเทศ scotland ค่ะ ต่อมาในปี 1838 พ่อค้าชาวกลาสโกว์โทมัสบูแคนันได้มาซื้อโรงกลั่น Ardbeg ต่อไปในราคา 1,800 ปอนด์ค่ะ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงการเป็นเจ้าของ แต่อเล็กซานเดอร์แมคดูเกิลลูกชายของจอห์นก็ยังคงเป็นผู้จัดการของ Ardbeg จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี 1853 ค่ะ โรงกลั่นแห่งนี้ก็ได้บริหารงานโดยคอลินเฮและมาร์กาเร็ตพร้อมกับฟลอราน้องสาวของอเล็กซานเดอร์ ซึ่งการบริหารโดยสามสาวนั้นทำให้โรงกลั่นแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงกลั่นสตรีกลุ่มแรกๆของ scotland เลยล่ะค่ะ ในปี 1865 มาร์กาเร็ต แมคดูเกิลก็เสียชีวิตลง หลังจากนั้นคอลินเฮก็มาบริหาร Ardbeg แต่เพียงผู้เดียวค่ะ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 วิสกี้ของ Ardbeg เป็นที่ต้องการอย่างมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ Ardbeg ยังจำหน่ายในรูปแบบ single malt ทั่วสหราชอาณาจักร และส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ด้วย คอลินเฮเพิ่มกำลังการผลิตของ Ardbeg ติดตั้งเครื่องกลั่นขนาดใหญ่ขึ้น และสร้างคลังสินค้าใหม่ด้วยค่ะ ในปี 1887 อัลเฟรด บาร์นาร์ด นักเขียนชาวอังกฤษ และนักประวัติศาสตร์การกลั่นสุรา บันทึกว่า Ardbeg ผลิตวิสกี้ได้ 250,000 แกลลอน หรือ 1.1 ล้านลิตรต่อปี ทำให้ที่นี่เป็นโรงกลั่นที่มีความสำเร็จมากที่สุดในเกาะเลยค่ะ ความสำเร็จของ Ardbeg เราก็จะเห็นได้จากชุมชน และหมู่บ้านที่กำลังเติบโตอยู่รอบๆโรงกลั่น มีการจ้างงานชาย 60 คนในโรงกลั่น และจำนวนประชากรในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นเป็น 200 คน นอกจากนี้ก็ยังมีที่อยู่อาศัย หอประชุม โรงเรือน ลานโบว์ลิ่ง และโรงเรียนสำหรับนักเรียน 100 คนเพิ่มขึ้นด้วย ในเดือนธันวาคมปี 1887 ได้เกิดไฟไหม้และทำลายสิ่งปลูกสร้างไปเยอะเลยล่ะค่ะ Ardbeg เองก็ได้รับผลกระทบไปไม่น้อยเลย แต่ยังดีนะคะที่โรงกลั่นเนี่ยยังสร้างกลับมาใหม่ได้ คอลินเฮได้เกษียณในปี 1897 ในปีเดียวกันนี้เอง Ardbeg ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุด และประสบความสำเร็จมากที่สุดใน Islay ค่ะ ชื่อ Ardbeg และโลโก้ตัวอักษร A อันโดดเด่น ได้รับการจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้า เพื่อปกป้องแบรนด์และชื่อเสียงของตัวเองในปี 1911 และครอบครัวแมคดูเกิลก็ได้กลับมามีอำนาจอีกครั้งในปี 1922 เมื่อ Alexander MacDougall Company ซื้อ Ardbeg กลับคืนมาในราคา 19,000 ปอนด์ แต่โรงกลั่นก็มาได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงปี 1930 หลังจากนั้น Ardbeg ก็ได้ปิดตัวลงระหว่างปี 1932 ถึง 1935 ค่ะ แต่ Ardbeg ยังคงอยู่ในภายใต้กรรมสิทธิ์ของเอกชนจนถึงปี 1959 ค่ะ เมื่อมีการก่อตั้ง Ardbeg Distillery Limited ผู้ถือหุ้นรายใหม่ได้แก่ Distiller Company Limited หรือ DCL และ Hiram Walker and Son จากแคนาดา ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าที่เกาะเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยถ่านพีทค่ะ แล้วตอนที่ Ardbeg ทำการกลั่นวิสกี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ถ่านพีทมาเป็นเชื้อเพลิงค่ะ ฉะนั้นวิสกี้ที่ได้จากโรงกลั่นแห่งนี้ก็จะมีกลิ่นควันถ่านพีทที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยล่ะค่ะ พอมีผู้ถือหุ้นรายใหม่ ความต้องการวิสกี้พีทก็เพิ่มขึ้น ทำให้การผลิตของ Ardbeg เพิ่มขึ้นในช่วงปี 1960 ถึง 1970 ค่ะ แล้วมันก็ส่งผลให้ DCL และ Hiram Walker ก่อตั้ง Ardbeg Distillery Trust ในปี 1973 และร่วมกันซื้อ Ardbeg ในราคา 300,000 ปอนด์ภายในปี 1974 ค่ะ ความต้องการส่วนผสมพีททำให้ Ardbeg ต้องใช้ข้าวมอลต์บาเล่ที่ผ่านการคั่วด้วยถ่านพีทของหมู่บ้านพอร์ตเอเลน ซึ่งเป็นแหล่งคั่วมอลต์ค่ะ ในปี 1977 Hiram Walker เข้าควบคุม Ardbeg อย่างเต็มรูปแบบ โดยการเข้าซื้อโรงกลั่นจาก DCL ในราคา 300,000 ปอนด์ค่ะ ในเวลาต่อมายอดขายวิสกี้พีทเนี่ยลดลง Ardbeg จึงเริ่มหันมาผลิตมอลต์วิสกี้ที่ไม่มีพีทเรียกว่าคิวดาตันในปี 1979 แต่ผลก็คือเตาเผาของ Ardbeg ก็เป็นอันดับลงและสิ้นสุดการทำมอลต์วิสกี้ในสถานที่แห่งนี้ในวันที่ 25 มีนาคม ปี 1981 ค่ะ Ardbeg กลับมาเปิดโรงกลั่นได้อีกครั้งในปี 1989 ซึ่งในตอนนี้ผู้เป็นเจ้าของก็คือ Allied Distiller หลังจาก Take Over Hiram Walker มาค่ะ แต่ถึงจะกลับมาเปิดการผลิตได้อีกครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่คาดนะคะ ต่อมาการฟื้นฟู Ardbeg เริ่มขึ้นในปี 1997 เมื่อเกลนมอเรนจีเข้ามาซื้อโรงกลั่นพร้อมกับสต็อกวิสกี้ Ardbeg ในราคา 7 ล้านปอนด์ขณะที่ Ardbeg ได้รับการตกแต่งใหม่เพื่อกลับมาดำเนินการผลิตอย่างเต็มรูปแบบเกรนมอเรนจีก็พยายามที่จะสร้างแบรนด์ Ardbeg ขึ้นใหม่จากสต็อกวิสกี้เก่าที่มีอยู่แล้ว การเปิดตัวครั้งแรกของ Ardbeg ในปี 1997 จะเป็นการบรรจุขวดที่มีอายุ 17 ปี กับตัว Lord of Islay 25 ปี ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นที่ต้องการอย่างมากนับตั้งแต่ถูกยกเลิกการผลิตค่ะ เมื่อ Ardbeg เริ่มเฉลิมฉลองครบรอบ 200 ปีในปี 2015 ก็กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะวิสกี้ที่มีเอกลักษณ์และได้รับความนิยมค่ะ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Ardbeg ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือ การตามให้ทันความต้องการสำหรับแบรนด์ที่โดดเด่น และได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2018 Ardbeg ได้เปิดเผยแผนการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 2 เท่า และภายในปี 2019 มีการติดตั้งอุปกรณ์การกลั่นใหม่ ควบคู่ไปกับการตกแต่งครั้งใหม่ที่เสร็จสมบูรณ์ เพื่อเพิ่มการจัดเก็บเมล็ดมอลต์ค่ะ สิ่งนี้ได้เพิ่มกำลังการผลิตสูงสุดของ Ardbeg เป็น 2,400,000 ลิตรต่อปีเลยละค่ะ Ardbeg เนี่ยได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะคะ ว่าโรงกลั่นสามารถฟื้นคืนชีพจากความตายได้จนสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคจนต้องปิดโรงกลั่นไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ตาม ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Ardbeg Single Malt Scotch Whisky รมควันถ่านพีตที่ถูกส่งตรงมาจากประเทศ scotland แอดก็หวังว่าคนที่เป็นสาย single malt คงจะชอบคลิปนี้นะคะ เหมือนเช่นเคย ใครที่ชอบก็มากดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ